เราชนะโอนเงินเข้าบัญชีได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในแอปนะคะ ก็ ให้เข้าแอปเป๋าตังไปนะคะ แล้วก็กดคำว่าใส่พินนะคะ
ใส่รหัสพินหรือเรียกว่ารหัสผ่าน 6 ตัวนะคะ เข้าไป
ก็จะมาอยู่หน้าเป๋าตังหน้านี้นะคะ ให้กดเลือก G Wallet ค่ะ ตรงนี้นะคะเลข 17.50 นี่เป็นเงินของรถนะคะ ที่โอนเข้าไปเนาะสำหรับโครงการคนละครึ่งนะ แต่สำหรับเราชนะนะคะ เงินจะอยู่ในคำว่าใช้สิทธิ์นี้นะคะ ตอนนี้เงินเราชนะของรถนะคะ ก็เหลืออยู่ 9 บาทนะคะ เนื่องจากว่าไปใช้สิทธิ์มานะคะ วันนี้ 2,000 เนาะไปใช้สิทธิ์เหลือ 9 บาทค่ะทุกคน <laughs> ใช้ไวมาก แล้วก็ จะให้สังเกตนะคะ มันไม่มีช่องทางในการโอนเงินออกเลยนะ อันนี้ก็เป็นตารางการรับสิทธิ์ว่าเงินจะเข้าวันไหนได้รับแล้วหรือว่าตรงนี้ก็เป็นร้านค้าที่ร่วมโครงการ ก็ค้นหาร้านค้าที่ ใกล้เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นธงฟ้าหรือโอท็อปที่เข้าร่วมโครงการเนาะ อันนี้เราสามารถกดกลับ แล้วก็ตรงนี้เป็นดูประวัติการใช้สิทธิ์นะคะ ตอนนี้มันไม่มีรายการนะคะว่าใช้สิทธิ์อะไรไปบ้าง แต่ว่ารถ ได้ใช้สิทธิ์ไปนะทุกคนวันนี้ สแกนจ่ายไปหลายอย่างด้วย แต่มันไม่มีรายการสงสัย อาจจะมีการตรวจสอบหรือเปล่า ตอนนี้นะเราจะกดย้อนกลับไปเนาะ เงินเราชนะของเรามันจะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็มันไม่มีทางไหนที่จะสามารถโอนเงินออกไปจากเราชนะได้นะคะ ทุกคนขอกดกลับนะคะ จากด้านบนเนาะ ตรงนี้เนาะก็จะเป็นการเติมเงินเข้า G Wallet หมายถึงว่าเติมเงินเราเข้าไป ใน G Wallet มันก็จะมาโชว์ตรงนี้นะคะ ด้านล่างของหน้า G Wallet ก็ จะมีคำว่าโอนเงิน เติมเงินมือถืออะไรพวกนี้ ซึ่ง เป็นเงินใน G Wallet จริง แต่ไม่สามารถที่จะโอนออกไปได้นะคะทุกคน นอกจากเงินที่เราโอนเข้ามา เราถึงใช้ได้เนาะ แต่เงินที่รัฐบาลให้ไม่สามารถโอนได้นะ
และรถนะคะก็ได้ไปหาข้อมูลนะคะในอินเทอร์เน็ตมานะ กรุงไทยเขาก็ตอบนะคะ บอกว่า เราไม่สามารถโอนเงินหรือเติมเงินได้นะคะ ใช้ได้เฉพาะนำไปซื้อสินค้าและบริการณร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะ เราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่ง และร้านธงฟ้า หรือใช้จ่ายกับบริการอื่นๆตามที่กำหนดเท่านั้น เติมเงินเข้าโทรศัพท์ก็ไม่ได้นะคะ ซื้อตั๋วเครื่องบินก็ไม่ได้นะ ใช้ได้เฉพาะรถเมล์ รถไฟฟ้า BTS MRT รถไฟ รถทัวร์ หรือว่าบขส.นะคะ ที่ได้สมัครเข้าร่วมโครงการเราชนะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับใครหลายคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ